เรามักจะนึกว่าต้องเลือกระหว่างการพูดความจริงแล้วทำให้คนเสียใจ กับการพูดปดด้วยความหวังดีเพื่อไม่ให้ผู้ฟังต้องเจ็บปวด แต่ใช่ว่าเราจะมีทางเลือกเพียงสองทางนี้เท่านั้น หากตั้งใจมองหา ยังมีหนทางอื่นๆอีกมากมายหลายทางให้เราได้รักษาสัจจะ ชายคนหนึ่งมีขาข้างขวาบิดโก่งจนน่าเกลียด แถมตาข้างหนึ่งยังบอดด้วย แต่เคราะห์ดีที่เขามีมรดกและขยันหมั่นเพียร ทำให้ทรัพย์สินยิ่งงอกเงยมหาศาล เมื่อประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในทางโลก เขาก็อยากให้คนวาดภาพเหมือนตัวเขาเก็บไว้ให้ลูกหลาน เขาทาบทามศิลปินชื่อดังคนหนึ่งมาเขียนรูปให้ พอรูปเสร็จศิลปินเอามาให้ดู เป็นภาพที่ตัวเขารูปร่างหน้าตาสง่างาม มีตามีขาสมประกอบครบถ้วน เขาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ไล่ตะเพิดศิลปินคนนั้นไปโดยไม่ยอมจ่ายแม้แต่แดงเดียว แล้วเขาก็จ้างศิลปินคนที่สองมาวาดให้ คราวนี้รูปออกมาเหมือนตัวจริงมาก เน้นให้เห็นว่าเขาตาบอดข้างหนึ่งและขาข้างหนึ่งบิดเบี้ยวชัดเจน พอเห็นรูปเขาก็อารมณ์เดือดทะลุ ไล่ตะเพิดศิลปินคนที่สองไปอีกราย สุดท้ายเขาเจอศิลปินคนที่สามซึ่งวาดรูปออกมาเป็นที่พอใจ ศิลปินเลือกนำเสนอความจริงไม่ให้กระทบความรู้สึก ในรูปขาข้างขวาที่บิดโก่งยันก้อนหินเอาไว้เพื่อรับน้ำหนักปืนไรเฟิล ส่วนตาข้างที่บอดก็ปิดอยู่ขณะเล็งยิง ธรรมะคำสอนโดยพระอาจารย์ชยสาโร แปลถอดความโดยศิษย์ทีมสื่อดิจิทัล